เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาชมคันแรกกันเลยนะคะพี่ขาน้องเล็กสุดของเรานะคะแฮชแบ็กห้าประตูนะคะใครที่เป็นสายอีโคคาร์ น้องเฟิร์นบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะจัดมาให้นะคะในส่วนของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง บอกเลยว่าปีใหม่นะคะแล้วไมล์แค่ เก้าหมื่น นะคะกับราคาขายแค่ สามแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ใครที่มีประวัติเครดิตดีนะคะสามารถฟรีดาวน์ได้นะผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะใครสนใจแล้วติดต่อน้องเฟิร์นมาได้เลยนะคะถ้าใครไม่ถูกยาโลกับสีขาวน้องเฟิร์นมีสีดำให้ด้วยนะคะเป็นปียี่สิบสองราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน เช่นกันเลยนะคะโอเคค่ะหรือว่าใครนะคะที่เป็นสายแบบว่าเก๋งนะคะสี่ประตูนะคะอีโคคาร์น้องเฟิร์นจัดคันนี้มาให้บอกเลยว่ารุ่นนี้ขายดีมากนะคะเป็นยาริส เอทีฟนะคะ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตคันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะพี่แล้วไมล์แค่หมื่นเดียวคันนี้เหมือนได้มือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะกับราคาขายแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นกับ เก้าพัน บาทค่ะนะคะใครที่มีประวัติเครดิตดีค่ะสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะใครอยากได้แล้วบอกเลยว่ารีบจัดรีบจองเลยพี่ขาสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูนะคะในส่วนของเจ้า Vios กันบ้างเลยนะคะสำหรับ Vios ของน้องเฟิร์นตอนนี้นะคะก็มีให้เลือกหลายคันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีบรอนซ์นะคะจัดมาให้ตั้งแต่ตัว Entry นะคะและตัว Mid เลยนะคะตั้งแต่รองท็อปหรือว่าจะเป็นรุ่นอ่ารองย่อยนะคะบอกเลยว่ามีมาให้เลือกหลากหลายคันเลยนะคะใครที่แบบว่ามองหาเก๋งซีดานขนาดกลางนะคะเครื่องพันห้าประหยัดน้ำมันนะคะขับขี่ไปยาวๆซื้อไปไม่มีซ่อมนะคะของเราคัดสรรรถมาให้แล้วนะคะราคา Vios นะคะเริ่มต้นแค่ สามแสนห้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะใครที่สนใจพี่คะพอเริ่มต้นแค่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะคะสนใจแล้วรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะ ถัดไปดูในสองสายซีดานนะคะ ซี ซี ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะรถเก๋งซีดานหรู ที่ขับได้เป็นล้านโลค่ะพี่ขาเป็นรุ่นไหนเป็นไปไม่ได้นะคะนอกจาก Toyota Corolla Altis นะคะแล้วเฟิร์นจัดมาให้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะตอนนี้ก็มีให้เลือกแต่เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย และเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เลยพี่ขาตัวไฮบริดก็มีมาให้แล้วนะคะพี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสต็อกนะคะโฉมหน้าใหม่นะคะยังมีให้เลือกอีกหลายคันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำนะคะพี่ขาใครชื่นชอบคันไหนนะคะป้ายทะเบียนไหนติดต่อน้องเฟิร์นเข้ามาได้นะคะคอมเมนต์ทักทายได้เลยนะของน้องเฟิร์นคัดรถสวยรถเกรด A มาให้นะคะบอกเลยว่าอันติสของเรานะคะไม่ใช่รถที่วิ่งแท็กซี่มาก่อนนะคะ เป็นรถสวยสวยเดิมสวยเดิมโรงงานแท้มาให้ทุกคันเลยนะคะ แล้วก็อันติสของน้องเฟิร์นตอนนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ สามแสนสี่หมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาทตลอดสัญญาค่ะพี่ขาใครสนใจค่ะฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะสำหรับอันติสนะคะ ขับง่ายขับสะดวกนุ่มนวลค่ะพี่ขาซื้อไปไม่มีซ่อมแน่นอนนะคะ ใครอยากได้แล้วนะคะ รีบมาจัดรีบมาจองนะคะ เป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะสำหรับอันติสก็จะมีนะคะตั้งแต่ในส่วนของเบาะหนังสีดำล้วนนะคะเบาะหนัง two-tone นะคะ ถ้าเป็นโฉม สิบหก นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นภายในสีเบจมาให้เนาะบอกเลยว่าสภาพใหม่มาให้ทั้งคัน แล้วก็สวยเดิมโรงงานให้แบบว่าทุกคันเลยค่ะ ของเรารถไม่สวยน้องเฟิร์นไม่ขายอยู่แล้วนะคะอย่างที่บอกไปว่าของเราคัดแต่รถสวยรถดีและมีคุณภาพมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่ขาเสรีไทยรถสวยนะคะ ไม่สวยเราไม่ขายแน่นอนนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของขวัญใจนะคะ Honda น้องเฟิร์นก็มีในส่วนของ Honda Civic ให้เนาะนี่สีบรอนซ์เงินสวยๆ คันนี้เลย ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ พันแปดร้อย โอ อี นะคะ ปี ยี่สิบ ราคาถูกมากนะคะ คันนี้ก็ได้โฉมหน้าหล่อๆมาให้นะคะ และราคาคือแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้ผ่อนแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้ล้อแม็กอลลอยนะคะยางเปลี่ยนใหม่ให้แล้วทั้งสี่ล้อเลยนะคะ อ่าถ้าเป็นคันนี้พี่ขา ไม่รีวิวไม่ได้เลยนะคะ กับ Honda Accord นะคะ เป็นตัวอ่า เครื่องยนต์นะคะ พันห้า คันนี้เป็นตัวอ่า เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวเทอร์โบเนาะ พันห้า อี แอล Turbo นะคะ จัดมาให้คันนี้บอกเลยว่าหล่อมากนะคะ ดวงไฟหน้า แบบว่า อ่าเขาเรียกว่า แอล อี ดี แบบ full เลยพี่ขานะสวยงามมาก full แอล อี ดี สวยงามนะคะ แล้วได้สีดำมาด้วย กับราคาแค่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ หล่อเท่ smart sport มากคันนี้นะคะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยนะคะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดงพี่ขาล้านกว่านะ ซื้อกับน้องเฟิร์นวันนี้คือได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วคือได้รถสภาพสวยออปชั่นใหม่นะคะ เดิมโรงงานมาให้ ถ้าใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม หรือว่าอยากทราบเอกสารเกี่ยวกับรถเพิ่มเติมสามารถติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ พี่ขาสามารถติดต่อเอาเบอร์แอดบ้านเขียวนะคะ มาได้เลยนะจ๊ะพี่ขาอ่ะ ถ้าเป็นในส่วนของสายโตโยต้านะคะ เครื่องยนต์ พันแปดร้อย นะคะ เป็นตัวอ่าโตโยต้านะคะแคมรี่นะคะน้องเฟิร์นก็จัดคันนี้มาให้นะคะกับอ่าเครื่องยนต์นะคะ สองพันห้าร้อย คันนี้จะเป็นตัวอ่าซันรูฟเนาะสามารถเปิดซันรูฟได้แล้วก็คันนี้เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมด้วยนะคะไฮบริดพรีเมียมด้วยเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ คันนี้จะได้อ่าเบนซินกึ่งไฟฟ้ามาให้เนาะเปิดซันรูฟได้ออปชั่นภายในใหม่มากนะคะเบาะหน้าเบาะหลังปรับแบบไฟฟ้าแล้วก็มีลมนะคะระบายอากาศเป็นลมเย็นให้ด้วยเนาะก็คือปรับได้ตามใจชอบเลยคันนี้นะคะกับราคาขายเพียง เก้าแสน นะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะใครที่มีประวัติการผ่อนดีค่ะสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะคะพี่ขาใครสนใจแล้วรีบติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะอย่ามัวแต่มองระวังติดจองนะจ๊ะอ่า ถัดมาดูในส่วนของสายแฮชแบ็กนะคะ อยากได้ขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะน้องเฟิร์นจัดในส่วนของสาย Honda มาให้นะคะ Honda เอช อาร์ วี ค่ะคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด E Limited นะคะปี สองพันสิบแปด มาพร้อมกับไมล์แค่ แปดหมื่น โลนะคะ ปี สองพันสิบแปด ไมล์แค่ แปดหมื่น โลคันนี้ราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพี่ขาโฉมหน้าหล่อๆมาให้แบบนี้เลยนะคะดวงไฟนะคะเดี๋ยวน้องเฟิร์นเอามาขัดให้นะไฟตัดหมอกต่างๆมีมาให้แล้วคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะคะพี่ขา ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะบอกเลยว่าเป็นรถเก๋ง สไตล์ครอบครัวนะคะเป็นทรงแฮชแบ็กเนาะ Honda เอช อาร์ วี คันนี้ใหม่แค่ แปดหมื่น ผ่อนแค่ เก้าพัน พี่ขาตอนนี้นาทีนี้หายากแล้วนะท่านใดที่สนใจอยากจะได้ไว้ใช้งานนะคะน้องเฟิร์นบอกเลยว่าต้องรีบจัดรีบจองได้เลยนะคะกับค่างวดแค่ เก้าพัน บาทคันนี้ใครที่มีเงินเดือนเงินเดือนประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด อ่ะสามารถซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเฟิร์นพาไปดูในสองสายกระบะกันบ้างนะคะกระบะของน้องเฟิร์นตอนนี้นะคะก็จะมีนะคะตั้งแต่กระบะแคปเนาะกระบะแคปยกสูงกระบะแคปตัวเตี้ยนะคะก็มีให้เลือกหลายคันเลยนะคะตอนนี้ก็จะมีแบรนด์หลักแบรนด์ยอดนิยมทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสายโตโยต้าสายอีซูซุนะคะหรือว่าจะเป็นมิตซูบิชินะคะก็มีมาให้นะตั้งแต่แคปหรือว่าจะเป็นสี่ประตูเลยนะคะอ่ะ สำหรับอ่ารุ่นขายดีของเราเลยนะคะตอนนี้ก็จะเป็น Toyota Rio เนาะสำหรับใครที่มองหาก็คือจัดมาให้ทุกสีเลยตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินสีขาวนะคะสีเทาดำนะคะหรือว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะก็จัดมาให้กันแบบหลายคันเลยทีเดียวนะคะถ้าอย่างเช่นคันนี้จะเป็นในส่วนของอ่ะสีบรอนซ์เงินเนาะราคาดีมากนะคะกับปี สองพันยี่สิบสอง ได้ล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด มาให้ด้วยนะคะคันนี้ผ่อนแค่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะใครที่มีประวัติการผ่อนดีค่ะสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ใส่คิ้วกันสาดนะคะลงล้อแม็กแต่งลงทรงล้อมาให้สวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ขาคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ เนาะนะคะหรือว่าใครที่อยากได้เกียร์ออโต้นะคะน้องเฟิร์นก็มีให้เหมือนกันเลยนะคะสำหรับเกียร์ออโต้นะคะจัดมาให้ สีดำสีขาวเนาะมีมาให้แบบว่าเลือกครบสีเลยตอนนี้สำหรับ Smart Cab เนาะพี่ อ่าถ้าเป็นสีดำคันนี้พี่ขาราคาดีมากนะคะน้องเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ออโต้นะคะสีดำคิ้วกันศาสตร์มีให้เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วทั้งสี่ล้อเลยนะคะคันนี้น้องเฟิร์นขายแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะผ่อนแค่ แปดพัน บาทนะคะผ่อนแค่ แปดพัน บาทตลอดสัญญานะคะคันนี้ไม่ต้องดาวน์และไม่ต้องค้ำเลยนะคะใครสนใจติดต่อน้องเฟิร์นหลังไมค์ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพามาดูแคปยกสูงกันบ้างนะคะตัว Prerunner นะคะตอนนี้ก็จัดมาให้ สีดำนะคะและสีขาวเนาะ คันนี้จะเป็นสีขาวปี สองพันยี่สิบสอง นะคะได้โฉมหน้าหมูป่านะคะโฉมหน้าใหม่มาให้คันนี้เป็น manual ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะเป็นตัว Prerunner นะคะพี่ขาได้ในส่วนของล้อแม็กหล่อๆมาให้แบบนี้เลยนะคะล้อแม็กสวยเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่ล้อเลยนะคะบันไดข้างคิ้วคอนศาสตร์ต่างๆมีมาให้แล้วคันนี้กับราคาขายแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นกับ เก้าพัน บาทนะคะใครที่มีประวัติการผ่อนดีค่ะผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำด้วยนะคะเงินเดือนเริ่มต้น สองหมื่น บาทซื้อคนเดียวได้เลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของคันถัดไปของไลของคลิปนี้เลยดีกว่านะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะมาพร้อมกับสี่ประตูออโต้นะคะเป็นตัวอ่า Revo Double Cab สองจุดสี่ High Runner คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ แปดหมื่น นะคะคันนี้จะเป็นตัว High จัดกล้องมาให้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะได้ล้อแม็ก two-tone ปัดเงาร่องดำค่ะเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่ล้อค่ะคิวคอนศาสตร์มีมาให้นะคะกับค่าตัวเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะคันนี้ใครที่มี เงินเดือนนะคะประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะคะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะและของน้องเฟิร์นค่ะก็ยังมีรถตู้นะคะให้เลือกสรรกันมากมายเลยนะคะคลิปนี้น่าจะไม่พอนะคะพี่ขาใครอยากชมคันไหนรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะรีบติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะน้องเฟิร์นไม่ได้มีแค่เท่านี้นะอันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูกันแบบแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อน้องเฟิร์นได้นะคะพี่ขาเดี๋ยวขออนุญาตฝากเบอร์นะคะช่องทางการติดต่อไว้หน่อยเลยนะคะพี่ขาสามารถโทรหาน้องเฟิร์นไว้ได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปดนะคะพี่ฝากน้องเฟิร์นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณลูกค้าด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้น้องเฟิร์นต้องขออนุญาตนะคะลาตัวไป <laughs> ขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะพี่คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะบ๊ายบายจ้า